ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power
สก๊อตคิด อร่อยง่าย ๆ ได้ประโยชน์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนเคารพธงชาติแบบนี้นะครับใช้เวลาช่วงรถติดๆอัปเดตความรู้เรื่องสุขภาพกันนิดหนึ่งละกันนะครับเราพูดคุยกันไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการเด็กในวัยปฐมวัยนั่นเองนะครับวันนี้ครับเรามีความคิดเห็นจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาด้วย
สวัสดีค่ะ ค่ะ อืม
เป็นกุมารแพทย์ทางด้านพัฒนาการเด็ก
ดีเลย
นะครับ มาให้ข้อมูลกับเรานะครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการพัฒนาเรื่องของร่างกายและสติปัญญากันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ได้ค่ะ
ในเด็กวัย 3-6 ปีเนี่ยจริงๆเป็นวัยสำคัญเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญเลยในช่วง 3 ขวบปีแรกคุณดูแลเขาอย่างใกล้ชิดที่บ้าน แต่ว่าพอเริ่มจะเป็น 3 ขวบถึง 6 ขวบปุ๊บชีวิตของเขาจะเริ่มเปลี่ยนไปเพราะเขาจะต้องเริ่มเข้าสู่ระบบโรงเรียน เพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้เท่าทันแล้วก็เตรียมให้พร้อมว่าเด็กวัยนี้เนี่ยจะมีพัฒนาการในแต่ละด้านอย่างไร อย่างที่เห็นชัดเจนก็คือพัฒนาการด้านร่างกาย ในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็จะเด่นชัดมากว่าเด็กวัยนี้สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้เยอะมากขึ้น เด็กวัยนี้เขาจะเริ่มมีความคิดที่ซับซ้อนขึ้นกว่าเด็กวัยน้อยกว่า 3 ขวบ แต่ว่าความคิดเขาก็จะยังตรงๆทื่อๆอยู่ เราเรียกว่าเป็น concrete thinking นะคะ ก็คือยังไม่สามารถคิดซับซ้อนได้
ก็ถือว่าทั้งร่างกายและก็สติปัญญาเป็นพื้นฐานสำคัญ
จริง
ในการที่จะให้เขาเจริญเติบโตต่อไปนั่นเองนะครับก่อนจากกันวันนี้มีฝากอีกเรื่องหนึ่งครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆก็คือเกี่ยวกับสื่อต่างๆโซเชียลมีเดียือุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทางสมาคมกุมารแพทย์ของอเมริกาเนี่ยนะครับ
เรื่องอะไร อ ม
American Academy of Pediatrics เขาได้มีการนำเสนอมาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นห่วงจริงๆเขามีเกณฑ์มานะครับว่า
ค่ะ ว่า
ลูกของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มอายุไหนแล้วมีการใช้เนี่ยโควต้าในการใช้สิ่งเหล่านี้ได้แค่ไหนนะครับอันดับแรกเลยคืออายุ
ได้แค่ไหน อืม
0-2 ปี
ไม่ควรอันนี้
ไม่เลยนะครับไม่เด็ดขาดนะครับในกลุ่มต่อมานะครับก็คืออายุ
ไม่ควรทั้งสิ้นใช่
3-5 ปีวัยน้องณดาเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเราเริ่มนะครับให้เขาเรียนรู้กับพวกโทรทัศน์ได้
เทคโนโลยีค่ะ
นะครับเทคโนโลยีได้อาจจะดูได้ต้องมีเวลากำหนดเขาเฉลี่ยมาแล้วว่าวันหนึ่งไม่ควรเกิน1ชั่วโมงนะถ้าวัยประมาณ
ค่ะแค่ไหน
6-12 ปีเนี่ยเอาละอันเนี้ยเริ่มเรียนรู้ได้นะครับเริ่ม
ค่ะ อือฮึ
มีทีวีได้เริ่มใช้โทรศัพท์มือถือได้นะครับแต่ไม่ให้เกิน2ชั่วโมงต่อวัน
ค่ะ อืม ต่อวัน
นะครับอะไรที่เป็นโซเชียลมีเดียมากๆเช่นการตั้ง Account ของตัวเองอย่าพึ่ง
อ๋อ ค่ะ
คุณหมอบอกไว้เลยว่าเริ่มต้นเนี่ยต้องเริ่มรู้จักการเป็นตัวตนของเราแล้วรู้จักกติกาสังคมแล้วน่าจะเริ่มประมาณ12ขึ้นไปวัยสุดท้ายคือ 13-18 ปีก็วัยรุ่นเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เขาเริ่มจะมีความเป็นตัวตนละนะครับก็สามารถที่จะเล่นเกมได้
อือฮึ
เราก็คอยปรึกษาอยู่ห่างๆนะครับ
อือฮึ account เหรอคะ
Account เนี่ยมีได้นะครับแต่จะมีได้เมื่อไหร่แล้วแต่คน
อืม
บางคน 13 ยังเด็กมากบางคน 13เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
แล้วแต่บ้าน จริง โตแล้วใช่
ก็สอนเขาละกันนะครับ
ค่ะ ก็ว่าอันเนี้ยสำคัญที่สุดอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องใกล้ชิด
ครับ
ต้องใกล้ชิดอย่างเดียวไม่พอต้องปลูกฝังตั้งแต่ปฐมวัยค่ะว่าให้ลูกเนี่ยไว้ใจแล้วก็เชื่อใจเรา
อืม อืมครับ
ที่จะยอมให้เขาให้พ่อแม่เนี่ยไปใกล้ชิดได้
อ๋อ
ลูกบางคนเนี่ยแอบเล่นไม่คือพ่อแม่ดุตลอดเวลาลูกก็แอบเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออครับ
คือกับว่าสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจการได้มีโอกาสใกล้ชิดเนี่ยเป็นเกราะป้องกันสำคัญอย่างดีเลย
อืม ครับ วันนี้นะครับหมดเวลาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้คุยกันต่อ
อีกแล้ว หมดอีกแล้ว ได้ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะครับแหมนี่สำคัญมากเลยทีเดียวของเด็กๆนะครับวันพรุ่งนี้นะครับก่อนเคารพธงชาติทางช่องวันเจอกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ ค่ะ สวัสดีค่ะ